รีวิวกันกับ Bandai RG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ Tallgeese EW มี backpack นะครับ backpack สองอันติดอยู่ด้านหลังนะครับ โล่นะครับหนึ่งอัน แล้วก็มีในส่วนของปืนนะครับหนึ่งอัน beam saber นะครับอีก สอง อันนะครับ ในส่วนของมือนะครับจะให้มาทั้งหมด เจ็ด ข้างนะครับ ก็มี สาม คู่แล้วก็มีโผล่มาอีก หนึ่ง ข้างนะครับ มี figure นักบินนะครับมาให้อีกหนึ่งอัน นี่ เมื่อเทียบกับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวขนาดพอๆกันเลยนะครับ การจัดท่าจัดทางต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลย สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับความจริงไม่ต้องใส่ action base ก็ได้นะ ไม่ค่อยมีชิ้นส่วนไหนหลุดนะ ชิ้นส่วนเล็กๆที่แบบประกอบเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้หลุดง่ายนะครับ แต่ทั้งนี้ในเรื่องของการต่อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่ต่อได้ค่อนข้างน่าเบื่อพอสมควรเลย คือมีแต่เอาชิ้นส่วนใหญ่ๆเนี่ยมาประกอบนะ อย่างเช่นตัวแขนนะครับ ตัวแขนเนี่ยก็คือท่อนบนกับท่อนล่างครับของแขนเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวอ่ะ มันเอาแค่เอาชิ้นเดียวเนี่ยมาแบบใส่เลยแล้วก็จบเลย แต่ว่าจุดอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น gunpla ที่ perfect นะครับ ตัวนี้ ชิ้นส่วนใช้หมดเลยแถมไม่พอตัวพวก รอยเกจต่างๆเนี่ยค่อนข้างหลบมุมได้ดีนะครับ แล้วก็เกจเนี่ยค่อนข้างเล็ก แล้วก็ตัวไหนฮะที่ไม่หลบมุมเนี่ยก็จะกลายเป็น under gauge หมดเลย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างได้คอมเมนต์นะ คือใครแบบอยากได้ในซีรีส์ Wing Gundam ครับมาตั้งโชว์เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ